ผมยังเย็บอยู่นะ
ค่ะ
ผู้ชมฟังประโยคนี้ดีๆนะฮะเอาล่ะแน่นอน
อืม
คนที่ว่าสื่อก็มีเหมือนกันแต่เราก็เอาพูดตามตรงฮะเราก็ไม่เข้าข้างใครนะสื่อเองบางทีไปทำงานนักข่าวโมโนผมว่าคุณปุ๊กเคยไปทำข่าวข้างนอก
ค่ะ อืม
มันมีโอกาสฮะที่ กล้องอ่ะไมค์อ่ะ มันจะกระทบกระทั่งกับคนเป็นข่าวอ่ะ
แล้วคือดูดินักข่าวรายล้อมเยอะมากเพราะทุกคนไปรอทำข่าวไงคุณต่วย
ถูกต้องเดี๋ยวตรงนี้มีคำอธิบายนะฮะผมไม่ได้เข้าข้างสื่อไม่ได้เข้าข้างพีไม่ได้เข้าข้างใครนะอันนี้เราเล่าตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่พีทฮะหรือว่านายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์นะฮะลูกชายของนายกเบี้ยวกฤษดาหลีนวรัตน์และก็ตอนนี้พีทเนี่ยเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลำลูกกาหรือว่าสท
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
นักข่าวบอกว่าอาการของพีทคือเก็บอาการไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่เลยหลังจากกองทัพสื่อรุมจ่อไมค์สัมภาษณ์แล้วมีช่วงหนึ่งพอพีทกำลังจะขึ้นรถปรากฏว่ากล้องของสื่อรายหนึ่งฮะ
อืม ค่ะ
แผลเนี่ยไปกระแทกโดนศีรษะของพีทเจ้าตัวก็
อืม
ผมทำอยู่เฉยๆนะ
เลยตะโกนโวยวายลั่นเลยด้วยความไม่พอใจบอกว่าโอ๊ยพี่ใครโดนหัวผมหัวผมนายเย็บอยู่แล้วก็ทำสีหน้าไม่พอใจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วหันไปที่กองทัพสื่อมวลชนก่อนจะเดินขึ้นรถไปซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยพีทเองเนี่ยมีการเดินทางรับทราบข้อกล่าวหานะฮะที่ขับรถหรูโดยประมาทนะครับเป็นทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายที่สำนักงานตำรวจทางหลวง2กองกำกับการ8กองบังคับการตำรวจทางหลวงซึ่งเมื่อวานนี้อธิบายไปบ้างแล้วนะฮะว่าพีทเนี่ยจริงๆเขาต้องโดน4ข้อหาข้อหาที่หนักสุดคือเรื่องของคดีขับรถชนก็คือคุณลุงคุณป้าซึ่งอันนั้น
ค่ะ แล้วทำให้คุณลุงได้รับบาดเจ็บสาหัส
คดีนี้เป็นคดีอาญาสภ.
ค่ะ
ลำลูกกาทำคดีแต่ว่าในส่วนของตำรวจทางหลวงเนี่ยก็คือมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเรื่องของ
ค่ะ
ประมาทและ
ขับรถประมาททำให้เสียทรัพย์อืม
ขับรถประมาททำให้เสียทรัพย์
อืม
คุณผู้ชมฮะรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าสื่อ
ค่ะ
บันเทิง
ค่ะ
เพจนี้ฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเอ่ยถึงฮะเขาไปเจอ IG ของพีทฮะคุณผู้ชมฮะ
เออ
แล้วปรากฏว่าเพจบันเทิงชื่อดังรายเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าพีทเองเนี่ยมีการโพสต์ผ่าน IG ฮะคุณผู้ชมฮะโพสต์ว่าไงรู้ไหมฮะเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดแคปแชทของ
ค่ะ
พีทสมิทธิพัฒน์
อืม
เป็น IG เขียนว่าไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
โดนกระแทก หัวที่แผลที่เป็นแผลเย็บบอกว่าไม่มีวุฒิภาวะขอถามหน่อยครับถ้าคุณโดนกระแทกคุณจะ นิ่งใส่ไหมนี่คือสิ่งที่พีทมีการโพสต์ผ่าน IG ฮะคุณผู้ชมฮะและปรากฏอ่ะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพีทเพราะไม่งั้นการนำเสนอข่าวคุณผู้ชมก็บอกว่า
โอ้โฮ อืม
ทำไมไม่รอบด้านคุณผู้ชมฮะล่าสุดเมื่อไม่ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมาขออนุญาตเอ่ยถึงฮะคุณพุทธอภิวัฒน์นะฮะผู้ดำเนินรายการลุยชนข่าวของช่อง8ก็มีการโพสต์ฮะคุณผู้ชมฮะบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
พีทเนี่ยมีการเปิดให้ดูฮะรอยเย็บกลางหัวฮะ
เขาเปิดจริงๆนะคุณป่วย
หลังจากถูกกล้องกระแทกนะฮะปร้อมกับฝากคำพูดมาชี้แจงบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะบอกว่าผมเนี่ยเจ็บจริงๆครับไม่ได้อารมณ์ขึ้นไม่ได้โกรธพี่ๆสื่อนะอันนี้ขออนุญาตนะฮะเพจของคุณพุทธอภิวรรณนะฮะคุณผู้ชมฮะนำมาเอ่ยถึงตรงนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับการนำเสนอข่าวว่า
อื ค่ะ ค่ะ อืม เขาเปิดโชว์เลยใช่ใช่
พีทเขาเปิดโชว์ให้นักข่าวช่อง8เขาดูนะฮะคุณผู้ชมว่าเนี่ยก็ผมน่ะเจ็บจริงๆผมโดนเย็บทั้งหมด5ฮะคือคุณพุทธอภิวรรณก็ขยายความต่อตรงนี้ขออนุญาตนะฮะว่า
ค่ะ
คุณพุทธบอกว่าพีทเนี่ยโดนเย็บไปถึง5เข็มฮะเจ็บจริงโดนกล้องกระแทกไม่ได้โมโหฮะอันนี้คือคำยืนยันของพีทนะฮะขออนุญาตนำมาจากเฟซบุ๊กของคุณพุทธอภิวรรณ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่พีทโพสต์เอาละฮะแล้วแต่มุมมองของคุณผู้ชมแต่พีทเขาก็ชี้แจงแต่ด้วยความเคารพ พอตอนโพสต์ IG
อืม
และคำชี้แจงกับนักข่าว
ค่ะ
มันก็ แล้วแต่มุมมองของคุณผู้ชมแล้วกัน
มันขัดนะคุณตุ๋ยเอาตรงๆ จู่ๆก็ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษไปแล้วสักพักหนึ่งใครโดนหัวผมมันแบบอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วอ่ะ
อันนี้ก็คือมุมหนึ่ง
มันงงๆนะแล้ว
ถูกไหมฮะคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเรานำเสนอข่าวแล้วบอกว่าวันนี้พีทมารับทราบข้อกล่าวหานี้เนี่ยมันจบใช่ฮะแต่ทุกวันนี้
อืม
ทำไมเราถึงต้องนำเสนออากัปกิริยาปฏิกิริยาน้ำเสียงสีหน้าท่าทางและบางทีเราต้องโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ตินโพรักษานักอาชญาวิทยา
ค่ะ เออ
เพราะบางทีมันต้องจับปฏิกิริยาของคนแต่ละคนในข่าวนะฮะว่ามันเป็นปฏิกิริยาแบบนั้นเป็นเพราะอะไรมันเป็นนิสัยมันเป็นตัวตนหรือมันเกิดจากอะไรอันนี้คือนี่คือสิ่งที่วันนี้การนำเสนอข่าวก่อนเข้ารายการที่พูดกับคุณปุ๊กเรื่องนี้เลยบอกว่าวันนี้มันถึงต้องเล่าตรงนี้มันถึงเราถึงต้องมาใช้เวลาในการเล่าตรงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ้าวแต่ทีนี้เรื่องคดีบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคุณปุ๊กฮะคดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าในส่วนของตำรวจทางหลวงพีทไปรับทราบข้อกล่าวหา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยววันนี้พีทไปที่สภ.ลำลูกกาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะพันตำรวจเอกธีรเดชจันลาดฮะผู้กำกับสภ.ลำลูกกาเปิดเผยว่าเมื่อช่วงค่ำวันนี้ฮะพีทเองมีการเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสภ.ลำลูกกาตามหมายเรียกแล้วเช่นกันเบื้องต้นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะแจ้ง4ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสกรณีลุงประจักษ์ที่ขับรถกระบะเนี่ยนะฮะกรณีต่อมาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บก็คือกรณีคุณป้าสมศรีแล้วก็ข้อหาต่อไปก็คือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นและข้อหาสุดท้ายก็คือทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากว่าพีทเนี่ยเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเองนะครับจึงไม่จำเป็นต้องวางหลักทรัพย์ประกันตัวพนักงานสอบสวนจึงปล่อยตัวชั่วคราวฮะคุณผู้ชมฮะตามขั้นตอนของกฎหมายโดยทางด้านผู้กำกับสภ.ลำลูกกาก็บอกว่าตอนที่พีทมารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยมีอาการปกติทุกอย่างและทำตามขั้นตอนโดยไม่มีท่าทีก้าวร้าวจบตรงนี้ก่อนฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ โดยไม่มีท่าทีก้าวร้าวโอ้โฮ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะ
เออ
คุณผู้ชมทราบใช่ไหมฮะว่าตอนนี้คุณลุงคุณป้าเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยพี่กันจอมพลังเขาจะช่วยดูแลเรื่องของคดี
ค่ะ ใช่
ปรากฏพี่กันจอมพลังฮะคุณผู้ชมฮะได้โพสต์ข้อความเลยฮะบอกว่าลูกนักการเมืองขับรถเบียดตาจนซี่โครงหักอกซีกอาการ
ค่ะ
50-50 ย่องไปรั ทราบ4ข้อหาที่สภ.
อืม
ลำลูกกาตามอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องวางหลักประกันลองเป็นตาสีตาสาจะได้แบบนี้ไหม
ค่ะ อืม
ประโยคต่อมาเป็นของพี่กันจอมพลังอีกนะฮะ
ค่ะ
เป็นคนรวยคนนามสกุลดังนี่มันดีจริงๆโว้ยนะฮะอันนี้ประโยคพี่กันนะลองเป็นตาสีตาสาโดนแจ้ง4ข้อหานี่ผมว่ามีโอกาสหาเงินประกันตัวกันวุ่นแล้วถ้าเป็นคนจนหาไม่ได้ก็นอนคุกไปก่อนล่าสุดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ด้วยความเคารพฮะพี่กันจอมพลังซึ่งไปต่างประเทศอยู่นะฮะบอกเลยฮะบอกว่าตอนนี้ตัดสินใจแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามความคืบ
ค่ะ อืม
อืม
หน้าที่สภ.ลำลูกกาด้วย
ลูกพี่ใหญ่การเมืองเรา
อืม
เห็นไหมฮะข่าวเนี้ยจริงๆเนี่ยทีมข่าวเขาเตรียมมาพอสมควร
ค่ะ
นี่เล่าแค่นี้รายละเอียดก็เยอะมากแล้วมีคนที่ไม่เห็นด้วยหรือปฏิกิริยาของสังคมก็มากเหมือนกันนะครับผม
ขณะเดียวกันนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาปรากฏว่ามีตัวแทนของนายพีชเนี่ยได้นำรถหรูทะเบียนที่เป็นป้ายแดงคัน
ออกข่าวเยอะนะเนี่ย
ครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเข้ามามอบให้กับทางพนักงานสอบสวนสภ.ลำลูกกาแล้วจริงๆมันมีประเด็นดราม่าด้วยนะว่าพื้นที่ที่เขาใช้เก็บของกลางอ่ะทำไมมันดูหรูหราหมาเห่ากว่าคันอื่นมีด้วยนะ
ก่ อนจะดราม่าเดี๋ยวเราเอาตามข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรื่องดราม่าฮะ
ซึ่งทาง พลตำรวจตรียุทธนาจรขุนค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากที่ได้รับรถ BMW มาก็จะตรวจสอบในเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดปทุมธานีเพื่อที่จะตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งส่วนประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้คือทะเบียนรถป้ายแดงที่หลายคนตั้งคำถามว่าของปลอมหรือเปล่านะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบอย่างละเอียดหากพบความผิดก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะบอกไว้อย่างนี้นะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันทางพนักงานสอบสวนสภ.ลำลูกกาก็มีการตรวจสอบเป็นสมุดคู่มือรถ BMW รถทะเบียนป้ายแดงทะเบียนททหาร 6523 กรุงเทพมหานครของนายพีชคันที่ก่อเหตุเนี่ย
ครับ
ผลปรากฏว่าสมุดคู่มือดังกล่าวเนี่ยมีการลงหลักฐานทุกอย่างชัดเจนสมุดเล่มน้ำตาลตามใบอนุญาตซึ่งเป็นสมุดประจำรถใช้กับเครื่องหมายพิเศษระบุเล่มที่ชัดเจนลงวันที่ไว้แล้วนะคะ1มิถุนายน 2554 รถดังกล่าวมีการซื้อมาจากศูนย์ BMW เนี่ยเมื่อวันที่ 26 เมษายนปีที่แล้วปี 2567 แล้วก็มีหนังสือยืมป้ายแดงพร้อมกับหนังสือกำกับป้ายแดงของศูนย์มีการวางมัดจำป้ายแดงไว้อยู่ที่จำนวนเงิน 10,000 บาทซึ่งตามข่าวบอกว่ามีลายเซ็นของนายพีชเนี่ยกำกับไว้ในเอกสารนั้นด้วยจึงเชื่อได้ว่าป้ายแดงที่ติดรถ BM มาเป็นป้ายทะเบียนของจริงแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องอันนี้เคลียร์เรื่องป้ายทะเบียนก่อนนะคะ
ครับไปฟังเสียงผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีฮะ
ตามที่สื่อสงสัยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถที่ผมไปดูมาแล้ว ว่าปลอมหรือไม่ปลอมอันนี้เราต้องยืนยันจากขนส่งก่อนอย่างแรกถูกไหมครับในส่วนใบขับขี่ก็เดี๋ยวถ้าปรากฏว่าเอาข้อหาอื่นได้มาเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะดำเนินการไปตามนั้นนะครับก็ดำเนินการเพิ่มเติมไปนะครับทาง ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเนี่ยขอยืนยันนะครับว่า ทั้งผบ.ตร.ทั้งผู้บัญชาการภาคหนึ่งนะครับสั่งการมาชัดเจนให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่มีการฝากไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวเราค่อยเล่าเรื่องดราม่าเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมในขณะที่เมื่อกี้คุณกุ๊กเล่าไปบอกว่ารถของพีทมา
ค่ะ มาถึงแล้วไง
รถคุณลุงคุณป้าก็มาเหมือนกันฮะ
มารถคุณลุงคุณป้าเป็นกระบะสีดำ
ที่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะ
นี่คือรถของคุณลุงคุณป้าคันที่เกิดเหตุ
และยังไงฮะคุณกุ๊กเอาไว้นี้ก่อน
พังยับเหมือนกันปรากฏว่า
แม่งกระโบงหน้าพังเลยนะครับ
ตำรวจเนี่ยลากรถ Isuzu D-Max สีดำของนายประจักษ์คู่กรณีของนายพีชเนี่ยมาไว้ที่สภ.
ตายแล้วแม่งเอ้ย เหนื่อยใจว่าแม่งฐานะคนกับต่างสังคมเนี่ย
ลำลูกกาคุณผู้ชมดูนะคะเขาลากมาเนาะอันนี้ก็เตรียมให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนำ
ครับ
กูก็เสือกเกินนะไอ้เหี้ย
รถมาเทียบกันเพื่อดูลักษณะของการชน
เขาย้อนหลังรับดูเนาะ
ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยได้รับความเสียหายที่บริเวณกันชนด้านหน้าล้อขวาเนี่ยยางแตกด้านหน้ารถทางซ้ายพบรอยสีขาวซึ่งเป็นสีของรถ BM ของนายพีชนะคะติดอยู่บริเวณที่มีการชนโดยขอยืนยันว่าทั้งผบตร.ทั้งผบช.ภาคหนึ่งเนี่ยก็มีการสั่งการอย่างชัดเจนว่าให้ดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการฝากใดๆทั้งสิ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่จริงๆมันจะมีประเด็นดราม่านะคุณตวง
ครับ มันมีฮะคือเห็นไหมคุณผู้ชมคือข่าวเนี้ยมันดราม่าทุกเรื่องจริงๆปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะ รถของพีท
ค่ะ
เอาไปอยู่ในรั้วรอบขอบชิดอย่างดี
มีหลังคากั้นอย่างด
มีหลังคากั้นีล็อกกุญแจอย่างดีส่วนรถกระบะคุณลุงคุณป้านี่ฮะคุณผู้ชม
อันนี้เก็บรถของนายพีช
รถที่เก็บรถของนายพีทส่วนรถของคุณลุงคุณป้าจอดทิ้งกลางแดดฮะแล้ววันนี้ฝนตกอีกต่างหากคุณผู้ชมฮะนักข่าวก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องดราม่าอีกแล้วนี่เลือกปฏิบัติหรือเปล่าร้อยตำรวจสมชายรอดเล็กรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ลำลูกกาบอกว่าการเก็บรถ
ค่ะ ค่ะ
BMW คือ BMW มาก่อนเนี่ยฮะรถคุณลุงคุณป้ามาทีหลังแล้ววันนี้เป็นวันหยุดการนำรถมาเก็บเนี่ยนะฮะทางรองสารวัตรบอกว่าไม่รู้ว่ารถ
ค่ะ
BMW เนี่ยมันมีกุญแจกี่คันถ้าจอดไว้ข้างนอกแล้วหลังจากนั้นตกดึกรถหายขึ้นมาตำรวจต้องรับผิดชอบส่วนรถของคุณลุงคุณป้ายืมมาจากตำรวจทางหลวงเพื่อนำมาเทียบรอยชนแล้วก็นำมาประกอบสำนวนในคดีเมื่อเทียบเสร็จแล้วก็ต้องส่งมอบให้เจ้าของรถเพื่อนำรถไปซ่อมไม่สามารถเก็บในห้องเก็บของกลางได้ยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัตินะฮะอันนี้ตำรวจก็ยืนยันในส่วนนี้นะครับผม
ดราม่ามันมีทุกจุดจริงๆนะ
ประเด็นต่อมาก็ยังดราม่าอีกครับมีข่าวบอกว่าตัวผู้ต้องหาก็คือพีทเนี่ย
มีอีกค่ะ นายพีช
น้องพีทลูกพีทเนี่ยนะฮะยึกยักไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือเดินออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ด้านหน้าโรงพักนั้นผู้กำกับสภ.ลำลูกการะบุยืนยันว่าทางตำรวจก็พิมพ์ลายนิ้วมือตามปกติเหมือนกับผู้ต้องหาคนอื่นทั่วไปแล้วก็ไม่ได้มีอาการมึนเมานะครับผม
ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะทางฝั่งของคู่กรณีก็คือลุงประจักษ์นะคะตอนนี้เนี่ยลุงประจักษ์ถ้าอัปเดตอาการเนี่ยคือหนักขั้นวิกฤตนะคะเพราะว่าถูกนำตัวส่งเข้าห้องผู้ป่วยวิกฤตแล้วมีภาวะอาการกระดูกซี่โครงด้านขวาเนี่ยหักไปถึง6ซี่เจ็บบริเวณหน้าอกยังรักษาตัวอยู่ในห้อง
ครับ
ICU ยังไม่สามารถให้ปากคำได้ คุณป้าสมศรีภรรยาของคุณลุงประจักษ์นะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วสามารถให้ปากคำได้บ้างทางเจ้าที่เข้าไปทำการบันทึกปากคำไว้เอาไว้ประกอบสำนวนคดีเรียบร้อยแล้ว ส่วนกรณีที่นายสมิทธิพัฒน์ก็คือน้องลูกพีชเนี่ย
ขนบัตรไม่ มา น้องกัน
ครับ
ประสานเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเยี่ยมจะเข้ามาขอโทษคู่กรณีที่โรงพยาบาลล่าสุดครอบครัวของทางคุณลุงคุณป้าเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะคะ
ย้อนหลังนานตั้งแต่สงกรานต์นะวันนี้อ่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลได้วางมาตรการความปลอดภัยไว้แล้ว
โอ้
และบอกทิ้งท้ายแบบนี้ถ้าเกิดคู่กรณีก็คือน้องลูกพีชเนี่ยถ้าคุณต้องการมาพบคุณไปพบที่เดียวค่ะที่สภ.ลำลูกกาค่ะคุณไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลอีกต่อไปเพราะก่อนหน้านั้นจะมีข่าวว่าคุณพ่อของน้องลูกพีชอะ
เหนื่อยใจหน่อยอ่ะ ไม่เจอกับตัวนะอ่อนใหม่นะเนี่ย
นายกเบี้ยวอะค่ะคุณต่วยจู่ๆบุกเข้าไปเยี่ยมเขาก็บอกเอ้า
ครับผม
ครอบครัวคนแก่นี้อ่ะ
ก็ไม่ให้เข้าเยี่ยมบุกเข้าไปได้ยังไง
เดี๋ยวคุณกายจอมพลังก็ตั้งคำถามนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าทางลูกๆเนี่ยบอกว่า
ในรวยสัง
จู่ๆนายกเบี้ยวก็บุกเข้ามาเลยเปิดเข้ามาเลยพยาบาลก็งงทำอะไรไม่ถูกตอนนี้โรงพยาบาลเลยวางมาตรการเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะคะ
รวยกระแสข่าวอะไรเหี้ย ดูบ่อยชื่อเสียงดังจริงๆดังถึง ออนไลน์ ทีวีเลยนะเนี่ย
ครับ
ไม่ให้เยี่ยมก็คือไม่ให้เยี่ยมนะคะ
ใครไม่ได้ดูทีดูออนไลน์บ่อยแม่งมาดูทีวีแม่งบันเทิงนะเนี่ย
ขณะเดียวกันหลายคนตั้งคำถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยจะส่งผลให้นายสมิทธิพัฒน์หรือว่าน้องลูกพีชเนี่ย
บันเทิงแม่งรู้จักนะไอ้เหี้ย ระแวงเกิบโอเค
ขาดจากการเป็นผู้สมัครสท.
เด่นหลักเด่นจอ
หรือไม่
ครับ
นั่นนี่
เรื่องนี้นางสาวสง่าทาทองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีชี้แจงสถานะของนายสมิทธิพัฒน์นะคะว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวน้องลูกพีชเนี่ยเขายังมีสถานะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสท.อยู่นะคะสมบูรณ์ด้วยนะคะไม่ขาดด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
แม่งไม่รู้จักเขานะแม่งมาเสือกแล้วกู
คดีความยังอยู่ระหว่างการดำเนินการยังไม่ถึงที่สุดตามมาตรา 50 พรบการเลือกตั้งท้องถิ่นลักษณะต้องห้ามเนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดจากศาลเท่านั้น
เฮ้ยข่าวมันก็ได้ทุนเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย ดูดิเก็บอารมณ์เก่งมากเลย entertain ไลฟ์ ไลฟ์ทีวีเนาะ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขดังกล่าวจึงไม่ถือว่าขัดกับคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ
ก็คือตอนนี้พีชยังถือว่าเป็นผู้สมัครสทอยู่นะในกลุ่มธัญญาก้าวหน้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใครอยากเลือกก็ยังเลือกได้อยู่สิ
ยังเลือกได้อยู่เขาอยู่กลุ่มของนายกเบี้ยวอ่ะคุณผู้ชมฮะ
เขาเลือกก็ยังเลือกได้อยู่นะ
ก็ยังเลือกได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นไปตามกฎหมายถูกไหมฮะเพราะว่ายังไม่ได้มันไม่ได้ขัดกับกกตอ่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งวันนี้มันมีความคืบหน้าต่อช่วงบ่าย 3วันนี้ฮะ
ค่ะ
คุณพีชสมิทธิพัฒน์ฮะพร้อมกับนายกเบี้ยวกฤษดาหลีนวรัตน์ฮะก็เดินทางมาที่สภ.ลำลูกกา
ค่ะ
แล้วในมือเนี่ยนักข่าวเห็นบอกว่าพีชเนี่ยเขาถือพวงมาลัย2พวงพร้อมกับยกมือไหว้ตลอดทางเลยพีชระบุสั้นๆว่าวันนี้ประสานญาติมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าวันนี้ตั้งใจจะมาขอโทษครอบครัวผู้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามนะบอกว่าไอ้แผลที่ศีรษะเนี่ยหายดีหรือยังพีชก็เลยตอบว่ายังเป็นแผลเย็บอยู่นะครับยังเจ็บอยู่ครับซึ่งตลอดทางคุณผู้ชมวันนี้ฮะที่น่าสนใจก็คือ
ผู้สื่อข่าวระวังกันมากนะคุณฝนวันนี้ทำไมรู้ป่ะกลัวไม่จะไปโขกหัวน้องเขาว่าสิ
นะฮะ ถูกต้องเห็นไหมฮะแล้วที่สำคัญ
เว้นระยะห่างให้หมดเลยโอ้ย
เอาแล้วตรงนี้เอาว่าเปิดคลิปเลยดีกว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
ครับผมน้องพีชวันนี้ตั้งใจจะมาขอโทษยังไงครับ มาขอโทษครับ มีการ
แม่งกูนึกว่าพี่พีทข้างบ้านกูไอ้เหี้ย คนละคนไอ้เหี้ย
น้องลูกพีชตั้งใจมาขอโทษยังไงบ้างคะลูก
มีการขึ้นอารมณ์ด้วย
ได้ยินไหมฮะคุณผู้ชมคือนายกเบี้ยวเองเนี่ยก็พยายามที่
โอ้ ย นักข่าวเนาะ
กันสื่อมวลชนแล้วก็ยกมือไหว้บอกว่าอย่าเข้ามาเบียดวันนี้พอแล้วครับขอร้องจนถึงระดับหนึ่ง
ค่ะ
แม่งแดกง่ายแล้วกระแสข่าวเนี่ยเหี้ยแม่งเจอกับตัวแล้วกูอ่อนไหวแน่ๆเลยเหี้ยเอ้ย
นายกเบี้ยวอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ นักข่าวเราบอกว่า เหมือนกับนายกเบี้ยวขึ้นเสียง
แม่ง
ค่ะ
และบอกกับนักข่าวบอกว่าอย่าเบียดก่อนที่ทั้งน้องลูกพีชหรือว่านะฮะคุณพีชกับทางด้านนายกเบี้ยวจะเดินเข้าไปที่สภ.ลำลูกกา
แม่งข่าวสมัยนี้แม่งหอมหวานว่ะเหี้ย
เล่าต่อนะคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องอีกปรากฏวันนี้เมื่อกี้นี้เราพูดถึงพี่
อืม
หาทุนง่ายดีเหี้ย
กันจอมพลังกันจอมพลังมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ
มีกล้องกับมีกับไมโครโฟนเหี้ย
แล้วก็พาทางด้านของลูกชายลูกสาวคุณป้ามาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏ
มีฝีมือฝีปากนะเหี้ยเจริญดี
ถ้าเราเสนอข่าวบอกว่าเขาขอโทษขอโพย
แม่งกูว่า error
ดราม่ามีอีกฮะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมฮะก่อนจะ
หลังจอวะนี่เหี้ย
ค่ะ
มีการขอโทษนะฮะปรากฏว่าพี่กันก็ถามฮะว่ายังมีอะไรที่ค้างคาใจไหมแต่ฝั่งยกเบี้ยวก็ปฏิเสธบอกว่าไม่อยากให้ลูกชายตอบแล้วแล้วก็บอกพอแล้วพอแล้ววันนี้มาขอโทษเดี๋ยวก็เจอกันอีกเดี๋ยวค่อยคุยกันปรากฏคุณกันจอมพลังตามสไตล์ซึ่งเราก็รู้กันเนี่ยนะคุณกันก็บอกว่า
อืม
พี่วันนี้มันเป็นเวลาที่นายกเบี้ยวจะต้องปล่อยให้ลูกพูดเองให้ลูกสู้เองนายกเบี้ยวก็ขอร้องให้เห็นใจคุณกันจอมพลังก็เลยย้อนกลับไปว่าแล้วท่านน่ะไม่เห็นใจคนเจ็บบ้างหรือ
น้องดำทะลุพี่อันนี้น้องหนุ่มวะ
เออ
ทำให้นายกเบี้ยวนักข่าวสังเกตสีหน้าว่าไม่พอใจฮะและบอกให้ลูกชายขอโทษน้องพีทก็เลยนั่งคุกเข่ายกมือไหว้ขอโทษคนเจ็บลูกคนเจ็บก็ตกใจฮะคุณกันจอมพลังจึงพาลูกคนเจ็บออกมาเพราะว่าตั้งคำถามว่าแบบนี้คือการมัดมือชกหรือไม่น้องพีทที่นั่งคุกเข่าอยู่นักข่าวบอกว่าเสียงสั่นเครือร้องไห้น้ำตาคลอบอกว่ารู้สึกผิดจริงๆจะเยียวยาทุกอย่างวันแรกที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะ
ค่ะ
แม่งเอ้ยเหนื่อยใจเนาะเจอกับตัวนี้
ตกใจจริงๆถ้าเกิดแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองก็คงรู้สึกไม่ดีขอโอกาสจากสังคม
โอ้
ปรากฏกันจอมพลังตะโกนถามเลยบอกวันเกิดเหตุทำไมไม่เรียกรถพยาบาล
เออ
นายกเบี้ยวดึงลูกชายให้ลุกขึ้นฮะก่อนจะพาออกไปขึ้นรถแล้วก็บอกว่าวันนี้ตั้งใจมาขอโทษและขอโทษเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็
ใช่
ลมพัดแม่งไม่ช็อต
จะไปกราบขอโทษคุณลุงคุณป้าอีกครั้งปรากฏพีทถึงขั้นร้องไห้ฮะแล้วบอกกับนักข่าวบอกว่ามันเยอะเกินไปแล้ววันนี้มันไปถึงคุณพ่อคุณแม่นายกเบี้ยวจึงบอกว่าพอแล้วพอแล้วไม่พูดแล้วและพาลูกชายเดินทางกลับจากสภ.ลำลูกกาทันทีขณะที่พี่กันจอมพลังลูกคนเจ็บฮะก็เลยบอกเลยให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า
อืม ค่ะ
เหตุการณ์วันนี้ที่เขาถือพวงมาลัยมาแล้วเขาขอโทษอ่ะ
ค่ะ
ถามหาความจริงใจจากคู่กรณีและสงสัยว่าทำไมไม่ตอบคำถามหลายเรื่องก็ยังไม่ชัดเจนวันนี้จริงๆมันเป็นโอกาสที่พีคควรจะพูดให้ชัดเป็นรูปธรรมแต่ฝ่ายกลับไม่ทำแค่จะขอโทษแล้วจบไปหรือขอโทษแล้วก็ต้อง
แม่ง เอาไม่เริ่มเลยเอาจนไม่เลิกจนได้เหี้ย
ยกโทษให้เลยหรือยังไม่มีการเจรจาอะไรเลยด้วยซ้ำเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
เออ
ถามว่าดราม่าจบไหมล่ะคุณกูกู
ปวดหัวเลยไม่จบคุณต่วนมันเยอะมากจริงๆเนี่ยมันแล้วอ่านในแบบพูดตามตรงนะทั้งใน
เนี่ยฮะ
X อะหรือว่า Twitter นะโอ้โหแบบทุกคนคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเลยว่าแบบสำนึกผิดกี่โมง คือมันทุกคนแบบงงกับพฤติกรรมของเขาอะในภาวะที่แบบน้ำตาคลอร้องไห้
แหม โอเค
แต่ว่าคุณพ่อเหมือนจะแบบหัวเสีย
เก็บอารมณ์เก่งเนาะเหี้ย
ในภาวะที่บอกผมขอโทษอยู่ผมขอโทษ
หัวเสีย
รายการทีวีสมัยเนี้ยเหี้ย
ไปแล้วหันกลับมาอีกทีใครโดนหัวผม
ระแวงดิ่นกูไอ้เหี้ย
วิ่งใส่เราแบบน่าจะเอาเรื่องอะคุณต่วยคือมันงงไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
หรือ คือวันนี้เหตุการณ์ที่ อันนี้ฮะที่เราเล่าต้องเล่าตรงถึงตรงนี้เพราะอะไร
ค่ะ
ตั้งแต่สงกรานต์แล้วไม่เล่ามันก็ไม่ได้ทุนไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะที่เราใช้เวลาในบทเหตุนี้ละ ให้เล่ามาทั้งหมด ไม่ตัดสินว่าถูกหรือผิด
อืม
แต่ว่าให้คุณผู้ชมพิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้จินตนาการเนาะความบันเทิง
ถ้าคุณผู้ชมเป็น น้องพีท
ค่ะ
จินตนาการสัมความกับความรู้เหี้ย
กับนายกเบี้ยวหรือคุณผู้ชมเป็นลูกคุณลุงคุณป้า เมื่อวานเนี่ยพูดกับพี่เอกกี้บอกกับคุณผู้
<laughs> บันเทิงดีครับโอเคครับ
ค่ะ
ชมเลย เดชะบุญที่คุณลุงคุณป้าไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
อืม
ถ้าถึงขั้นชีวิต มันจะขนาดไหน
เจอกับตัวมันก็เป็นข่าวตายแม่ง
นี่ถึงขั้นคุณลุงยังบาดเจ็บยัง 50-50 นะฮะยังไม่ได้
แดกง่ายดราม่าแม่งอ่อนไหวเลยเหี้ย
แต่คือหวังว่าคุณลุงจะปลอดภัย แต่ที่ต้องเล่าถึงตรงนี้ก็คือ
ดีนะแม่งไม่ถึงชีวิตไอ้เหี้ยถ้ามาบ่นกันไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมคิดว่าที่เล่ามาทั้งหมด
อืม
ดราม่า
ยังได้ทุนอยู่
การทำคดีของตำรวจคุณผู้ชมเห็นไหมฮะสังคมคาใจตลอดไหนจะเรื่องสิ่งที่นายกพีทนายกเบี้ยวกับคุณพีท
เงินมันหอมสมัยเนี้ย
น้องเพชร
ออกมา
อืม
ครอบครัวคุณลุงคุณป้าเอาละฮะถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมที่เขาจะแสดงความเห็นเขาคนเจ็บนะฮะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมเป็นลูก
เจอกับตัวแม่งไม่มีใครฟ้องได้แม่งก็เก็บอารมณ์
ของคุณลุงคุณป้า ถามใจคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมรู้สึกยังไง
อืม
เก่งกู
และสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราพูดข่าวเนี้ยที่เกิดมา 2-3 วันเราพูดมาตลอด
ไม่เจอกับตัวเงียบๆแล้วอ่อนไหวเนาะเหี้ย
ค่ะ
ว่า
โอเคครับ
ถ้าท่าทีของพีท
เออ
เป็นท่าทีที่เสียใจจริงๆและแสดงตั้งแต่แรกเหมือนอย่างที่พี่กันจอมพลังพูดอันนี้ไม่ได้เข้าข้างพี่กันนะ ข่าวจะไม่เลยเถิดมาถึงขนาดนี้และมันจะไม่เป็นประเด็นยาวมาจนถึงวันนี้ข่าวมันจบตั้งแต่ 2-3 วันแล้วเราก็ไปข่าวอื่นได้แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะทุกอย่างคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เล่าข่าวมาจนถึงเนี่ยมัน question mark ทุกอันและดราม่าทุกอัน
เครื่องหมายคำถามเต็มเนาะ
มันแปลว่าอะไร ถูกไหมฮะ
question mark มีการพูดครั้งนี้มา
ถามว่าพรุ่งนี้ต้องเล่าข่าวนี้ไหมพรุ่งนี้เล่าอีก ฮะเพราะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าการขอโทษที่สภ.ลำลูกกาวันนี้
question mark โอ้
อืม
จบสวยไหมล่ะ
อืมขนาดมีน้ำตาด้วยนะ
พูดกันแบบภาษาชาวบ้านจบไม่สวยฮะ
ขอโทษช้าไงมันจะตกใจ
จบไม่สวยภาษากลางเลยครับโอเค
เดี๋ยวเราว่ากันต่อเอาละฮะน้องบอกว่าพี่ครับที่ต้องไปข่าวอื่นบ้างนะครับเราไปข่าวอื่นบ้างครับคุณผู้ชมฮะจะไปที่อยุธยาบ้างแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ค่ะชาวบ้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลยจริงๆเพราะว่ากลิ่นเหม็นของเปลือกไข่เนี่ยเต็มไปหมดแล้วไม่ใช่มีแค่ฟองสองฟองนะคะคุณผู้ชมมี
เปลี่ยนเรื่องใหม่ละเตรียมบทแล้วครับโอเค
1,000 ฟองแล้วคนที่เอามาทิ้งเป็นพระด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะไปที่ตำบลประตูชัยปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากเพราะว่าจู่ๆก็มีเปลือกไข่เนี่ยโดนเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่งวัดชื่อดังด้วยนะคะสั่งให้คนเอามาพันกว่าฟองเอามาทิ้งไว้ที่ริมถนนส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วชาวบ้านก็เลยไปร้องเรียนค่ะขอให้เจ้าคณะอำเภอเนี่ยลงพื้นที่มาตรวจสอบหน่อยปรากฏว่าจังหวะที่ลงพื้นที่เพื่อจะมาตรวจสอบเกือบจะมีวางมวยกันด้วยค่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ผมไม่มีจริงว่าจะใครหรอก พ่อ ไม่มี มีแต่ปัญหา ปัญหายังไง ตอนมาเห็นรถเขาก็มีปัญหาไหม ถามว่าเขาเกี่ยวกับรวย เดี๋ยวผมจะจัดการให้เขารู้นะเพราะกฎหมายไม่เอาอารมณ์ มันต้องเหตุผลว่าขอด่าผม1
เจริญแล้วมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
ปีจะเคลียร์ไหม ผมจะรู้ได้ไงว่าด่า แล้วมันไม่ปัญหา เอ้าเขาอยู่ดีมาถามผมว่าได้ไง มีปัญหามาหาผม กลัวทำไมประชุมหรือเปล่าไปประชุมไหมเอ้าท่านเป็นคนพูดหรือเปล่าว่าไม่ต้องไปประชุมท่านเป็นคนพูดเปล่าไม่ใช่ท่านเป็นคนพูดเปล่าไม่ต้อง
คุณผู้ชมคะคู่กรณี ต่างฝ่ายต่างก็เป็นพระทั้งคู่ เป็นเจ้าอาวาสทั้งคู่ แต่ว่ามีพระรูปหนึ่งเป็นถึงระดับเจ้าคณะอำเภอด้วยนะคะ
โอ้ครับ
ภาพเหตุการณ์ที่พระวชิโรภาสเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา เป็นเจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหาร พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดินทางไปเพื่อที่จะไปกำจัดกองไข่เน่ากว่าพันฟอง ซึ่งถูกทิ้งไว้ข้างบ้านพักของชาวบ้าน อยู่ในพื้นที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวะนั้นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำรถแบ็คโฮเข้ามาขุดเพื่อที่จะฝังกลบเจ้าไข่เน่าเนี่ยนะคะ ที่มีพันกว่าฟองเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าอาวาสวัดดังวัดหนึ่งค่ะ
เอาไปทิ้งไปเพราะว่าไม่ได้ไปทำเป็นปุ๋ยเป็นผงแคลเซียมเปลือกไข่เนาะเนี่ย
ก็คือรูปที่ขน ไข่เน่ามาทิ้งนั่นแหละค่ะ เดินออกมาแล้วก็มาชี้หน้าต่อว่าพระวชิโรภาสด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
เนี่ยต้นไม้ได้โตเลยนะ ในใจแม่งขี้เกียจเนาะ
กล่าวหาว่าพระวชิโรภาสเนี่ยรับสินบนมาจากชาวบ้าน
แม่งกูก็ระแวงเจอกับตัวข้ามมักง่ายแบบนี้แม่งออกสื่อแม่งอ่อนไหวเนาะ
ที่มาสร้างโรงรถแล้วหลังคาเนี่ยล้ำเกินเข้าไปในพื้นที่ของวัด
แม่งเขาบันทึกให้มาทบทวนแม่งย้อนหลังเลยนะเห็นไหมน่ะ
เลยมาโจมตีทางวัด ทำให้พระทั้งสองรูปขึ้นมาชี้หน้าโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะคะญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้วค่ะ
มาไลฟ์ stream แล้วน่ะ
ต้องช่วยกันรีบมาหย่าศึก ซึ่งพระวชิโรภาสยืนยันว่าสิ่งที่เจ้าอาวาสทำนั้นไม่ถูกต้อง ยังได้พูดคุยกับชาวบ้านเลย ซึ่งชาวบ้านเนี่ยสุดท้ายยินยอมรื้อโรงรถนะคะ ที่บอกว่าเป็นปัญหาสร้างล้ำลงมาในพื้นที่วัดเนี่ยชาวบ้านบอกเดี๋ยวผมรื้อออกให้จะได้ยุติปัญหานี้ ซึ่งพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปที่เอาเปลือกไข่มาทิ้งพันกว่าฟองเนี่ยชาวบ้านบอกเอือมระอามาก มีปัญหากับชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่อง ทางคณะสงฆ์อำเภอพระนครศรีอยุธยาตอนนี้กำลังจะพิจารณาเพื่อหามาตรการลงโทษนะคะ อาจถึงขั้นปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสเลย ซึ่งหลังจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบพฤติกรรมของเจ้าอาวาสใช้เวลาประมาณ 30 วันรู้ผลค่ะ กรณีการฝังไข่เน่าแม้จะเข้าใจว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ของวัดฝังได้ แต่เจ้าอาวาสไม่มีอภิสิทธิ์ในการนำขยะที่เป็นมลพิษมาฝังนะคะอยากทำให้ศาสนาไม่เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน
สายขาก็สวย
ขณะเดียวกันนายสำเร็จมีโพสมเจ้าของร้านค้าส่ง ก็คือคนที่มีปัญหาข้อพิพาทกับเจ้าอาวาสเนี่ยแหละค่ะ บอกว่าตนสร้างโรงรถยื่นออกมาจากตัวบ้านเนี่ยความกว้างประมาณเมตรหนึ่งสร้างมาได้ปีนึงแล้ว เจ้าอาวาสเนี่ยเข้ามาต่อว่าด่าทอให้ตนเนี่ยรื้อโรงรถออก ซึ่งเป็นปัญหาบานปลายมานาน จากนั้นก็มีการข่มขู่ด้วยค่ะ บอกว่าถ้าเกิดไม่ยอมรื้อออก เดี๋ยวจะเอาไข่เน่ามาทิ้งไว้ที่บริเวณด้านข้างร้านค้า ตอนนั้นที่ฟังเจ้าอาวาสพูดอ่ะ คุณสำเร็จก็บอกว่าผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าท่านจะทำไม่น่าจะทำปรากฏว่ามีคนเนี่ยเอาเปลือกไข่เน่ามาทิ้งไว้จริงๆ โดยมีการขุดหลุมรอไว้แล้วด้วย ตนเนี่ยก็ไม่อยากจะมีปัญหาอีก ตัดสินใจค่ะ ยอมละรื้อโรงรถออกให้ แล้วบอกทิ้งท้ายว่าตนเป็นคนพุทธนะ พอมีปัญหาแบบนี้ก็รู้สึกไม่ดีค่ะ
ครับผมก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อยุธยานะครับ แต่ว่าช่วงนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าหลายคนบอกไหนอยากจะดูความมันโมโนแม็กเลยขอสาดความมันให้คุณได้สนุกแบบจัดเต็มกับหนังแอคชั่นสุดเดือดรอให้คุณดูแบบไม่หยุดพักในวันหยุดยาวแถมไม่มีโฆษณาคั่นในราคาเพียง
อย่าง นะมาแล้วการตลาดครับโอเค
89 บาทเท่านั้นครับ
โอเค ไม่เคยสมัครสักที
โมโนแม็กสาบความมันด้วยหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ในราคาเพียง 89 บาท ฝ่ามหันตภัยเพลิงสุริยะ
สมัครสมาชิกมา
ผลอันตรายล่าข้ามโลกสาม ผลมหากาฬพิฆาตนรก อาชญากรแค่ฮ่องกงลักลอบค้าอาวุธ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกขอหนังแอคชั่นสมัครเลย
เอาไม่ชัดวะ ได้ขออนุญาตเข้าหน่อยเฮีย
คอหนังแอคชั่นสมัครเลยนะคะโมโนแม็กซ์นะคะคุณผู้ชมค่ะเรามาพักกันนิดเดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกรมคุ้มครองสิทธิ์ออกมาเปิดเผยผลชันสูตรศพของอดีตผู้กำกับโจ้มาแล้วนะคะผลสรุปจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ไม่ขออนุญาตเดี๋ยวเขาฟ้องนะ นี่ย้อนหลังกูนี่เฮีย <laughs> แม่งค่ะค่าเอากอที่มันเด่นเหรอวะเฮียแม่งจริงจังเกินไม่น่าดูอะเนาะ แต่จริงจังเกินเฉพาะกลุ่มแม่งก็น่าดูอยู่ไอ้เหี้ย คนมันโตผู้ใหญ่เนาะ <laughs> ระแวงกูหงอยแดกก่อนวันนี้อะ